สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ก็ลองดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไป เพราะว่าเป็นสถานการณ์ในภาพไพ่ที่เป็นภาพลักษณ์โดยรวม และอย่างหนึ่ง เหตุการณ์ต่างๆก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักนะคะ ก็ลองดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่อย่าได้คิดมากเด็ดขาดนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แม่หมอก็จะเขียน ไอ ดี ไลน์เอาไว้ ยังไงก็ลองดูใต้คลิปได้นะคะ หรือว่ามีอะไรต้องการคอมเมนต์ ติชม หรือว่าต้องการให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้หกถ้วย อัศวินถือดาบ สี่ถ้วย สองเหรียญ The Fool สองถ้วย สี่เหรียญ The Star พระราชาถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ พระราชาถือไม้เท้านะคะ มองว่าภาพไพ่ของคุณค่อนข้างดีเวอร์เลยนะ ลองสังเกตดูนะคะในหลายคลิป ความรักของชาววันพฤหัสค่อนข้างสมหวังนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าที่ผ่านมาความรักของชาววันพฤหัสค่อนข้างดีนะคะ ถ้ามีปัญหาก็น้อยมากนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในภาพไพ่ชุดนี้ถือว่าค่อนข้างมีความรักที่เป็นแรงจูงใจหรือว่ามีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสด ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสแฮปปี้มีความสุขมีความสมหวัง จะมีคนรักทั้งเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าทั้งใหม่ทั้งเก่าเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็บางคน จะเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็คนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติมาเยอะเลยนะคะ ยังไงก็เลือกให้ถูกทางนะคะ มองว่ามีคนมาชื่นชอบ ถูกอกถูกใจคุณมากมายนะคะ เลือกจนตาลายเลยในช่วงนี้นะคะ แฮปปี้มีความสุขตามๆกัน บางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้ ถือว่าเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ มีความรักมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี มีความห่วงใยกันนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มองว่าเป็นภาพไพ่ที่ค่อนข้างมีความรักที่ลงตัวนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมีไหมมองว่ามีนะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าการใช้อารมณ์นะคะ ได้ไพ่อัศวินถือดาบ เหมือนกับว่าใช้อารมณ์ถ้าไม่คุณก็คนรักนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสามวันดีสี่วันไข้ อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่อาจจะกลายเป็นปัญหานะคะ แต่บางครั้งก็ใช้อารมณ์มากเกินไป เอาใจเป็นใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจความคิดความรู้สึกของคนรักนะคะ นี่คือปัญหาของคุณนะ หรือไม่ก็อุปสรรคปัญหา ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะมองว่าในบางครั้งคุณก็มีความเบื่อหน่ายนะ ถ้าไม่คุณก็คนรักอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆกันก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเอาใจใส่กัน แต่ก็ ในความคิดของคุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆก็ได้นะ คนรักของคุณนะเขาพยายามที่จะเอาใจคุณทุกอย่างนะคะ แต่ในบางครั้งคุณก็สร้างกำแพงตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าปิดกั้นหรือไม่ก็อยากจะอยู่เงียบๆมากกว่านะ เขาอาจจะทำอะไรไม่ค่อยถูกอกถูกใจคุณเท่าไหร่ ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย หรือไม่ก็ต่างคนต่างเบื่อกันก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังจะมีปัญหานะ ส่วนอนาส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่าคุณและคนรัก อาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลหรือไม่ก็ไปไปมามาก็ได้นะคะสำหรับคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว หรือคนโสดอาจจะมีโอกาสพบเจอคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือบางคนถ้ามีปัญหากันไปมองว่ายังไงก็ยังวนเวียนกลับมานะคะ อดีตที่ผ่านมามองว่ามามาไปไปนะ ความรักของคุณวนเวียนอยู่นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นยังวนเวียนเหมือนเดิมนะคะ และสิ่งที่คุณต้องการต้องการเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะในหลายคน มีโอกาสได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์การเดินทาง แล้วก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนทางไกลด้วยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะกับสิ่งที่คุณต้องการน่ะ เหมือนกับว่าในหลายคนมีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือว่ารักใหม่ๆเข้ามานะคะ บางคนที่เคยเสียใจบอกได้เลยว่าในเดือนนี้จะไม่มีคำว่าเสียใจนะคะ มีแต่คำว่ายิ้มได้แล้วก็เดินก้าวหน้าต่อไปหรือไม่ก็ move on นะคะ ส่วนด้านอนาคตสองถ้วยคู่แท้มาแน่นอนนะคะ เพราะว่าสองถ้วยหกถ้วยเนี่ยหมายถึงคู่แท้นะ เป็นคู่ที่ใช่ถูกใจ เป็นคู่ที่สวรรค์ส่งมาให้คุณนะคะ มองว่าในหลายคนพบเจอคู่แท้แน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่าอนาคตสดใสใช้ได้เลยนะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัว กลัวความนิ่งเงียบห่างหายหรือไม่ก็คนรักอาจจะเงียบๆไปนะคะ คุณก็เลยกลัวว่าเขาจะหายไปนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหา หรือว่ามีเรื่องขัดใจ แล้วก็คนรักหรือว่าคุณอาจจะเงียบๆกันไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วยแล้วก็สี่เหรียญน่ะ คือความนิ่งเงียบเงียบงันนะคะ คุณก็เลยกลัวว่า ความรักนั้นอาจจะห่างๆไปนะคะ แต่มองว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่าไพ่โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ วางแผนเอาไว้ว่า ต่างคนต่างจะเป็นกำลังใจให้กันนะ คุณก็เป็นกำลังใจให้กับคนรัก คนรักก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างมีความหวังที่ดีให้กันนะคะ ได้ไพ่เดอะสตาร์ ถือว่าใช้ได้เลยอะ่ะ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ หวังว่าความรักของคุณจะมั่นคง ซื่อตรง ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ได้ไพ่พระราชาถือเหรียญคือความมั่นคง มั่งคั่ง นอกจากความรักจะดีก็ยังมีเงินมีทองเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย พระราชาถือไม้ คนรักของคุณ เขารักคุณ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณนะคะ พูดคำไหนเป็นคำนั้นนะ แล้วก็มีความจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ถือว่าในช่วงนี้สิ่งที่ดีกำลังมาหาคุณแล้วนะ สรุปก็คือเหมือนกับว่าไพ่ของคุณน่ะ ได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ หกถ้วยอ่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความรัก ความเข้าใจ ห่วงใยให้กัน แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการ มีความเบิกบาน แล้วก็กำลังใจนะคะ แล้วก็ไพ่อนาคตก็คือมีโอกาสพบเจอคู่แท้ หรือคนที่คุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่กันในขณะนี้ ก็คือคู่แท้ของคุณนะคะ ไม่ต้องไปมองที่ไหนเลย เขาคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณได้รับคือความมั่นคง ซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ได้ไพ่แนะนำนะ โดยเฉพาะคนโสด อาจจะเจอ แบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ คล้ายๆว่า เฟรนด์โซนน่ะ ลักษณะเหมือนกับว่าเริ่มจากสถานะของความเป็นเพื่อน แล้วก็ขยับมาเป็นแฟน เป็นคนรัก แล้วก็มีความเข้าใจให้กันนะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนของคุณอาจจะแอบรักคุณอยู่ก็ได้นะ ยังไงก็ลองมองดีๆนะคะ อาจจะมีคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน รักต่างวัย หรือว่า รักใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าความรักของคุณสดใสแน่นอน ทั้งคนคุยๆและว่าคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ เห็นไหมได้ไพ่ผีเสื้อ เป็นภาพที่สดใสสวยงามนะคะ ความรักของคุณต่างคนต่างก็เติมเต็มสิ่งดีๆให้กันนะคะ บางคนอาจจะพบรักต่างวัยก็ได้นะคะ อายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะคะ แล้วก็บางคนมีเกณฑ์การเดินทางไกลอย่างที่บอกนะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ หรือไม่ก็อาจจะพบรักกับคนทางไกลก็ได้ ไปมาหาสู่กันนะคะ มีโอกาสได้เจอกันในเร็ววันนี้แน่นอน บางคนถ้ามีปัญหากันไปก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีการรีเทิร์นนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกัน และความรักในครั้งนี้บอกได้เลยว่าพระเจ้าอวยพรให้คุณนะ เทวดาหรือว่าสวรรค์อวยพรสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบความรักดีๆให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ มองว่าสวรรค์เทวดาหรือว่าฟ้ามีตามอบ คู่แท้ให้กับคุณนะ จะมีโอกาสได้พบเจอในเร็ววันนี้อย่างแท้จริงนะคะ ถือว่าได้ไพ่แนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เนี้ยแม่หมอก็จะจับไพ่เพิ่มเติมนะสำหรับคนโสดนะคะ ว่าจะพบเจอลักษณะแบบไหนจะดีไหม หรือว่าเราจะต้องทำตัวยังไงนะคะสำหรับคนโสดพ่อไม้แม่ไม้นะคะยังไงได้เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็คนคุยคุยกันอยู่ คนเป็นคู่เป็นครอบครัว ถือว่าช่วงเนี้ยแฮปปี้มีความสุขตามๆกันเลยนะ สำหรับคนโสดดูซิจะมีโอกาสพบเจออย่างไรบ้างนะคะ ได้สองไม้เท้าคนทางไกลมาแน่นอนนะคะ มีการวางแผนมีเป้าหมายใช้ชีวิตร่วมกัน เมจิกเชียนหมายถึงการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามนะคะ ความรักลมตัว แล้วก็หกถ้วยได้สองใบเลยนะคะ แน่นอนนะคะ คนเก่าคนใหม่ หรือว่ามีคนเข้าใจเยอะเลยนะคะ มีคนสนใจเยอะ ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้มีเสน่ห์ไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยอ่ะ คนสนใจเยอะนะคะ ยังไงบริหารเสน่ห์ดีๆนะสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็จะมีการวางแผนมีอนาคตที่ดีร่วมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็มาดูไพ่แนะนำนางฟ้านะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ถือว่าคุณได้ไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่แห่งความซื่อสัตย์ ซื่อตรงมั่นคงให้กันนะคะ แล้วก็ความรักของคุณไม่ผันแปรนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ นางฟ้าบอกว่าคุณและคนรัก จะมีโอกาสมองการไกลร่วมกัน นั่นก็หมายถึงอนาคต มีความรักที่มีความสร้างสรรค์ มีจินตนาการร่วมกันนะคะ และไพ่ใบนี้ความรักในหลายคน เหมือนกับว่าได้พบเจอคนที่พึงพอใจนะคะ จะได้พบเจอคนที่เราถูกอกถูกใจพึงพอใจนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เขาก็พึงพอใจเรา เราก็พึงพอใจเขานะคะ ต่างคนต่างก็เลยเหมือนกับว่า มีอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ยั่งยืนยาวนานนะคะ มีการสานสัมพันธ์เจริญเติบโตนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณในเดือนนี้โก้หรูเลยนะคะ เป็นความรักที่ มีแต่แรงบันดาลใจแล้วก็แรงจูงใจที่ยอดเยี่ยมนะคะ น่าเอาเป็นตัวอย่างนะ ยังไงก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ